โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงาน Masterpiece แบบ Grand Touring ไปอีกหนึ่งลำ เอ๊จริงๆ แล้วคันนี้เนี่ย เสร็จตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งจะมีเวลานะครับ มาทำรีวิว ให้กันชมแบบเต็มๆ นี่เลย อ่า ตามคำร้องเลยครับผม มีหลายๆท่านที่แวะเวียนมาที่ร้านของเราแล้วก็เห็นเจ้า Tiger เก้าร้อย จี ที คันสีน้ำเงินเท่ๆ คันนี้ จอดอยู่ที่ร้านแล้วอยากเห็นชุดแต่งแบบ Grand Touring จัดให้ตามคำร้องนี่ ดูเต็มๆกันก่อน นี่เลย อ่าไอพี่จิขอขอขอเก้าอี้สูงหน่อยเดี๋ยวถ่ายมุมสูงหน่อยเก้าอี้สูงวางตรงตำแหน่งเมื่อกี้เนี่ย นี่ดูรอบๆคันก่อน นะครับ ใส่ชุดปี๊บอลูมิเนียมสามใบ พร้อมกับอุปกรณ์แต่ง Touring เต็มระบบ นี่ ด้านข้างแบบเต็มๆครับ อ่า ปี๊บสามใบเท่ๆจาก จี วี อิตาลี นี่เลย อ่ามุมนี้สวยท้ายนี้สวย นี่ครับ อ่า เดินรอบคันก่อน ปึ๊บ ชึบนี่ มุมนี้สวยครับมาเดี๋ยวแชร์ภาพมุมนี้ไว้ให้นี่ครับ แชร์ภาพมุมนี้ไว้ให้เลย ใครที่กำลังคิดจะออกรถ Adventure Touring นะครับใช้ได้ทั้งในเมือง และการท่องเที่ยวเครื่องสามสูบ โหดโหด ขี่แบบ control ดีๆนะครับ feeling แบบแจ่มๆ คันนี้ถือว่ามองข้ามไม่ได้เลยทีเดียว กับเจ้าตัว Triumph Tiger เก้าร้อย จี ที นี่ เท่ๆเลยครับ อ่าเดี๋ยวเราดูมุมสูงกันนิดนึง นะว่ามุมสูงเนี่ย อ่าปี๊บสามใบจะประมาณไหนฟึบ นี่ ครับอ่าเดี๋ยวผมจะกลับตัวกล้องให้เป็นแนวตั้งนะแล้วก็เพื่อนๆแคปหน้าจอกันไว้ นี่เลยแคปหน้าจอกันไว้เลย แชร์ภาพนี้ไว้ครับ มุมสูงทำให้เราเห็นระยะมิติ นะครับของตัวปี๊บ นะครับแล้วก็ ความกว้างของเขาซึ่ง สำหรับชุดปี๊บชุดนี้เนี่ยเราทำให้แคบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้โดยแพนเทอร์แล้วก็ทีมงานของเรานั่นเองนะครับ อ่ะสำหรับคันนี้จับยัดอะไรเข้าไปบ้างไล่เรียงกันเลยอ่าพี่เจถือ นะครับปึ๊บ อย่างแรกก่อนนะครับอยู่ข้างล่างเดี๋ยวลืมนะครับ การ์ดหม้อน้ำ นะครับชุดการ์ดหม้อน้ำนะครับของ Tiger เก้าร้อย จี ที นะครับการ์ดหม้อน้ำจะเป็นสองฝั่งซ้ายและขวา นี่ฮะคือเดิมทีเนี่ยเขาก็จะมีเป็นพลาสติกมาให้นะครับแต่เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมก็จะดูเท่ไปอีก สองสาม เบอร์เลยทีเดียว อ่าถัดมาก็จะเป็น crash bar นะครับ crash bar ตัวนี้เป็น full body เป็นงานของ SRC นะครับตัว crash bar ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่ประกบกับตัวตัวอ่าเราเรียกว่าอกล่างนะครับหรือว่าบางคนเรียกอกไก่นะครับหรือถ้าเป็นศัพท์ทางการก็เรียกว่ากาดกาดแคร้งเครื่องนะครับตัวกาดแคร้งเครื่องตัวนี้เนี่ยจะเป็นงานของ SRC นะวัสดุเป็นอลูมิเนียมนั่นเพื่อนนะตัวนี้จะ cover ตั้งแต่ตัว ท่อด้านหน้านะครับแล้วก็ลงมาด้านล่างแบบนี้ นี่ครับ ตัว crash bar เป็น full body นะครับปกป้องชุดสีนะครับตั้งแต่ fairing ตั้งแต่ด้านบน นะครับแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันคือ upper และ lower นะครับ แต่เวลาเราสั่งซื้อเนี่ยก็คือเป็นชุด full body ของเขามาเขาจะไม่ได้ขายแยกเป็น lower หรือ upper นั้นเพื่อนนะต้องซื้อมาทั้งชุดของเขาแล้วแบบนี้เลย นี่ครับประกับกันสไลด์ SRC จะให้มาข้างละหนึ่งจุด ติดตั้งเรียบร้อย นี่ระยะนะครับที่สำคัญก็คือระยะของตัวอ่า crash bar ของเขาเนี่ยเขาวัดมาแล้วนะครับว่าถ้าเราใส่รองเท้าที่หนาหน่อยเป็นรองเท้าแบบ touring นะครับตัวปลายของ crash bar ตรงด้านนี้นะครับไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคในการขับขี่ นะครับไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคเลย แข็งแรงมาตรฐานนะครับไม่ต้องกังวล อ่ารายการถัดมาก็จะเป็นการ์ดไฟหน้า นะครับชุดการ์ดไฟหน้า นะครับเป็นงานของ SRC ด้วยกันนี่ฮะ เข้า shape แบบนี้เลยตรงรุ่นเขาละ โอเคถัดมานะครับก็จะเป็น ชิวหน้านะครับชิวหน้าตัวนี้เป็นงานของ จี บี อิตาลีนะครับติดตั้งแล้วสามารถที่จะปรับเลื่อนชิวขึ้นลงได้ปกติเหมือนเดิมเลย นะครับก็ในส่วนของชิวอิตาลีนะ จี บี อิตาลีเนี่ยเขาจะมีตัวตัดลมออกด้านข้างนะครับทำเป็นปีกมาด้านข้างแบบนี้ นะครับนี่ฮะแล้วก็ตัวด้านบนนะครับปลายของตัวชิวเนี่ยจะมีเรียกว่าปีกข้างออกมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อมันเป็นหลักของ aerodynamic เขานะครับที่เขาออกแบบมาเพื่อให้จะผลักลมขึ้นด้านบนและเสริมความแข็งแรงให้กับตัวชิวนั่นเอง นี่เลยที่สำคัญคือเมื่อใส่ ชิวหน้า จี วี อิตาลีตัวนี้แล้วเนี่ยเวลาเลี้ยวสุดก็ไม่ติด การ์ดแฮนด์เดิมนะอันนี้การ์ดแฮนด์เดิมนะครับเลี้ยวก็ไม่ติด ปกติเลยครับ อ่าก่อนที่เราจะลืมก่อนที่เราจะลืมนะครับนี่ฮะ กระจกหลายคนคงมีคำถามนะครับ ว่ากระจกมันดูแปลกตานะครับ นี่ตัวกระจกตัวนี้เป็นกระจกที่ผมเปลี่ยนนะมุมมองดีมากๆมุมมองตัวนี้ดีมากๆนะครับเป็นกระจกของตัวอ่าดูคาตินะครับนี่ เอามาใส่แทนกระจกเดิมมุมมองถือว่าแจ่มแล้วก็จุดอับสายตานี่ถือว่ามองได้ชัดแจ๋วเลยทีเดียว เจ๋งมากแล้วผมชอบมากนะ ไหนๆเราขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ก็คือกระเป๋าติดถังที่ใช้เป็นของ จี วี อิตาลีนะครับ เป็นระบบวงแหวนล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม ที ห้าศูนย์ห้า นะครับ เป็นกระเป๋าติดถังแบบขนาด อ่า เรียกว่าไซส์เล็กกันละกันนะครับ เปิดครับ นี่ เราสามารถใส่ของกระจุกกระจิกได้นะครับ มีถุงคลุมกันฝนมาให้ นะครับ นี่ฮะ นี่ แล้วเราก็สามารถที่จะใส่ ปึ๊บ อุปกรณ์อุปกรณ์ นะครับ ปิดฝา อ่าฮะ แล้วก็ล็อก อ่าอยู่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องขยับขึ้นขยับลงมากนะ เดี๋ยวเวียนหัว อ่าอยู่พอโฟกัสแล้วก็นิ่งๆ อ่าพอโฟกัสแล้วก็นิ่งๆ นะครับ ให้เห็นสินค้าเต็มๆแต่ละชิ้นแต่ละรายการนะมันอย่าอย่าเดินเข้าเดินออกมาก เดี๋ยว อ่า ท่านผู้ชม เพื่อนๆของเราจะเวียนหัว อันนี้น้องใหม่น้องใหม่น้องจินะครับ โอเค แล้วก็ตัวกระเป๋าติดถังก็จะมีในส่วนของตัว อ่า เรียกว่าเป็นซิปนะครับ เก็บของซ้ายขวา นี่นะครับ สามารถที่จะปลดเป็นกระเป๋าแบบติดถังแบบปลดเร็วนะครับ ปลดเร็วตรงนี้ครับ ปลดยกเท่านี้เลย นี่ฮะ นะครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าจำเป็นที่จะต้องมีชุดวงแหวน ชุดนี้ ซึ่งตัววงแหวนตัวนี้มันแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนั้นด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นวงแหวนพลาสติก ชิ้นพลาสติกชิ้นนี้เนี่ยจะมากับกระเป๋านะครับ แต่ว่าตัววงแหวนที่เป็นเหล็กตัวนี้พร้อมกับน็อต แล้วก็บูทที่เขาให้มาเนี่ยจะมากับตัวชุดวงแหวนนะครับ ซึ่งชุดวงแหวนต้องสั่งซื้อเพิ่ม นะครับ ต้องสั่งตรงรุ่นด้วยนะ ของ Tiger เก้าร้อย จี ที นะครับ เป็นของ จี วี Italy เลย แล้วก็ใส่วงแหวนครับ แบบนี้ เวลาใส่นะครับ ก็สามารถที่จะวางลงไปได้เลย ปึ๊บ นี่ฮะ วางกระเป๋าล็อกเล่นแบบนี้เลยนะครับ แข็งแรงเลยทีเดียว ที่สำคัญคือนะครับ สามารถที่จะขับขี่โดยที่มันไม่ติด นะ ไม่ติดแฮนด์นะครับ ไซส์นี้กำลังดีและก็ใช้งานในเมืองเหมาะมากๆนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งรายการก็จะเป็นบาร์กลางแฮนด์เราเรียกว่าเป็นอลูมิเนียมบาร์ smart bar กลางแฮนด์นะครับ ตัวนี้เป็นงานของ Panther ติดตั้งให้เรียบร้อย เอาไว้เผื่อยึดโทรศัพท์ยึดโทรศัพท์ยึดอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ อ่า ตัวบาร์หลังชิลชิ้นนี้ จริงๆแล้ว Tiger มีมาให้แล้วนะครับ แต่ว่าที่ Tiger ให้มานั้นน่ะไม่สามารถที่จะยึดอุปกรณ์โทรศัพท์หรือ จี พี เอส ได้นะครับ เราจึงทำการสร้างให้ใหม่นะครับ เป็นบาร์หลังชิลของ Panther นะครับทำตรงรุ่นให้กับเจ้า Tiger คันนี้เลยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ในการยึดชุดยึดโทรศัพท์ของ Peak Design อ่า Peak Design ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ที่เราทำให้กับคันนี้โดยเฉพาะนะครับจะใช้อ่าใช้หัวบอลอ่าอ่าเป็นหัวบอลนะครับ ตัวหัวบอลเอามาล็อกกับตัวหัวลักษณะเป็นหัวบอลแบบนี้ GoPro นะครับอ่าคล้ายๆของ GoPro นะ แต่ตัวนี้เป็นงานของ อ่า เอส ดับเบิลยู Motec ขายืดชุดนี้เป็น เอส ดับเบิลยู Motec นะครับ สามารถที่จะมาล็อกหัวบอลของ Peak Design แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะวางยึดโทรศัพท์ได้อย่างแข็งแรงเลยทีเดียว มุมมองตรงนี้เป็นมุมมองที่ดีที่สุดในการมอง จี พี เอส แล้วก็ดูโทรศัพท์นะครับ หลังชิลตรงนี้เลยนะ อันนี้ผมชอบที่สุด แล้วก็ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การที่เราจะยึด จี พี เอส ก็สามารถบอกได้ว่าจะใช้กับ จี พี เอส ยี่ห้ออะไรนะครับ เพื่อที่เราจะได้ออกแบบบาร์หลังชิลตัวนี้ให้มันเข้ากับตัวขายึดของ จี พี เอส ยี่ห้อนั้นๆนั่นเองนะ อ่า ด้านนี้ครับ ในส่วนของตัว Spotlight นะ Spotlight คันนี้เลือกใช้เป็น อ่า Road Glide นะครับ รุ่น เค ดี เจ็ดสิบ ตัว Road Glide เค ดี เจ็ดสิบ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของ Road Glide เขาเลย นี่ฮะ มาพร้อมกับแสงสามระดับนะครับ แสงขาว ขาวเหลือง และก็แสงเหลืองนะครับ สามารถที่จะ step พาร์ทไฟได้นะครับ strobe ไฟ เรียกว่า strobe ไฟฟรีไฟได้ สิ่งสำคัญที่เราเคยย้ำกันว่า Road Glide ข้อดีของเขาก็คือเขาสามารถที่จะยึดได้สี่มุมเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแบบนี้ หรือจะเอามาห้อยแบบนี้นะครับ หรือจะติดด้านข้างนะครับ เขาจะมีจุดยึดมาให้เรียกว่า cover เลยทีเดียวแล้วก็ดูดีมากนะครับ ตัว body ของเขาเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี งานพรีเมียมพรีเมียมกิ๊บกิ๊บสวยๆแบบนี้เลย นี่ แสงอ่า cut off นี่ถือว่าคมกริบ แล้วก็อ่าแสงที่ได้เนี่ยเป็นแสงที่เรียกว่าไม่แยงตาแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางที่ขับขี่สวนมา รีโมทสวิตช์นะครับ ตัว Road Glide เค ดี เจ็ดสิบ จะให้เป็นอ่าสวิตช์รีโมทนะครับ เป็น wireless ทางทาง Road Glide ใช้ชื่อว่าเป็น Smart Wireless Switch ตัว Smart Wireless Switch ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะอ่าเปิดไฟโดยที่ไม่ต้องอ่าเปิดสปอตไลท์เปิดสต็อปไฟ โดยที่เราไม่ต้องเปิดสปอตไลท์ก่อนก็ได้นะครับ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งของ Road Glide ก็คือว่าเวลาที่เราลืมปิดไฟสปอตไลท์นะครับ แล้วเราดับเครื่องยนต์ เปิดเครื่องยนต์มาอีกครั้งเนี่ยไฟสปอตไลท์จะอยู่ในโหมดดับ อันอัตโนมัติเลยจะอยู่ในโหมดดับ นั่นทำให้ไม่การที่เราลืมเปิดไฟอ่าลืมปิดไฟก่อนที่จะดับเครื่องเนี่ย เปิดไฟอ่าเปิดสตาร์ทรถมาอีกครั้งเนี่ยมันไม่ดึงกระแสไฟนั่นเอง ไม่ดึงกระแสไฟของตัวรถ ไม่แย่งไฟไปในการสตาร์ทนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ Road Glide เขาเลยอ่ะเดี๋ยวเราดูแสงกันนิดนึงเอ๊บสตาร์ทเครื่องครับอ่าผมสตาร์ทเครื่องก่อนนะ คันนี้เสียงจะโหดๆนิดนึงนะครับ เพราะเราใส่ท่อ Akrapovic นะครับ เดี๋ยวดูท่อด้วยอ่ะนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเราสามารถที่จะกดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ในการที่จะอ่าดูพาร์ทไฟได้เลย เปิดปุ๊บนี่ครับ ขอทางได้เลยนี่แล้วก็ปิดครับเอเปิดไฟ step ที่หนึ่งครับ จะเป็นแสงขาวเหลืองนะครับ step ที่สองครับ ขาวสูง และเราเปิดขาวสูงกว้างนี่นะครับ แล้วก็แสงเหลืองอ่าดูด้านหน้าครับ ดูด้านหน้าครับพี่ติครับ แสงเหลืองนะครับ ขาวเหลือง แสงขาวสูง แล้วก็ สูงกว้างนี่จำจำเลยอ่าแล้วก็สเต็ป นี่ครับ อ่าหลายคนนะครับน่าจะต้องอ่าเรียกว่าอยากดูอีกรอบหนึ่งแน่นอนว่าไฟสปอตไลท์ของ Road Glide เค ดี เจ็ดสิบ ถ้าไปวิ่งในที่มืดๆนะครับใช้งานจริงๆบนถนนใหญ่จริงๆแสงเขาจะออกมาประมาณไหนอ่าเดี๋ยวเราไปชมกันครับไปครับ อ่ะโอเคเราเห็นแสงกันแล้วนะครับว่าแสง Road Glide เค ดี เจ็ดสิบ ใช้งานจริงถนนจริงๆแสงของเขาออกมาประมาณไหนนั่นเองโอเคถือว่าแจ่มเลยแล้วก็ตอบโจทย์การเดินทางแต่ถ้าไม่พอก็เพิ่มได้แนะนำอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เค ดี ห้าสิบ ตัวนี้มองเห็นป่ะ มองเห็นไหม อ่า Road Glide เค ดี ห้าสิบ อีกตัวหนึ่งถ้าไม่พอนั้นเพื่อนนะ โอเค อ่ะถัดมาครับรายการถัดมา อ่าการหม้อน้ำไปแล้วด้านนี้ครับอีก กันดีดหลังเป็นงานของ Panther นี่ครับ นะครับทำจากเหล็กหนานะครับตรงรุ่นให้กับ Tiger เก้าร้อย จี ที คันนี้เลยนะครับตัวกันดีดหลังของเขาเนี่ยมาพร้อมกับขายึดแข็งแรงเลยทีเดียวนะแล้วก็ ใบปิดนะครับใบปิดดีไซน์สวย นี่แบบนี้เลย นะครับแล้วก็ถือว่ากันได้จริงใช้งานได้จริงนะครับในการที่จะกันโคลนกันดีดขึ้นมาที่ตัวบริเวณตัวปี๊บหรือตัว คนคนซ้อนผู้โดยสารนั่นเอง โอเคแล้วก็เป็นมาที่พระเอกของงานนะครับก็คือชุดปี๊บอลูมิเนียมสามใบ ชุดปี๊บอลูมิเนียมสามใบชุดนี้เซตนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นคอลเลกชันจะจะจะเกือบเกือบเป็นคอลเลกชันเดียวกันก็ว่าได้นะครับเพราะเขาทำมาดีไซน์ใกล้เคียงกันมากเป็นพี่เป็นน้องกันละกันนะครับจริงๆแล้วตัวบนเนี่ยนะครับเขาจะมีตัวของเขาเป็นคอลเลกชันเดียวกันปี๊บข้างเป็นคอลเลกชัน Alaska นะครับปี๊บ Givi Alaska นี่คอลเลกชันนี้เลยจะมีสองสีนะครับสีเงินแบบ Givi และสีดำแบบนี้ นะครับส่วนปี๊บบนจริงๆเขาก็มี Alaska นะแต่วันนี้เราใส่ เอ็ม ที บี ให้ดูหรือ Monte Bianco นะครับสี่สิบห้าลิตรเราใส่ใบนี้ให้ดูก่อนนะครับก็ใบบนสี่สิบห้าใบข้างสามสิบเจ็ด นี่ดีไซน์ออกมาเท่เลยทีเดียวนะครับ ตัวชุดปี๊บเอาปี๊บบนก่อนนะครับชุดปี๊บบนเป็น Monte Bianco หรือชื่อเล่นของเขาคือ เอ็ม ที บี สี่สิบห้านะครับเป็น ปี๊บ Givi อิตาลีที่ผลิตในเอเชียเรียกว่าเอเชียสเปคก็ได้แต่ยังคงความเป็นมาตรฐานอิตาลีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกุญแจกุญแจที่ให้มาเป็นกุญแจหนาเซาะร่องอิตาลีสเปคแบบนี้ นะครับอ่า ไขกุญแจจุดเปลี่ยนของตัว ปี๊บบนปี๊บ เอ็ม ที บี ก็คือ เขาทำตัวล็อกแล้วก็ตัวปลดล็อกเนี่ยทำมาลักษณะ ทำมาลักษณะเป็น แบบคอลเลกชันเดียวกันของ Alaska นั่นเองนะครับอ่ะหมุนกุญแจครับ ปึ๊บ ยก นะครับเปิดฝาได้นะครับนี่อ่าดูภายในก่อนใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบครับแล้วก็เหลือพื้นที่อีกประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ Givi เอ็ม ที บี จะให้แผ่นพื้นอ่าแผ่นรองกันกระแทกแบบนี้ให้มาด้วยในในในเซ็ตก็เลยนะครับ อ่าแล้วก็ปึ๊บ ปิด ล็อกอ่านะครับส่วนของความพิเศษของเขาด้านนี้ครับพี่จิตนะครับก็คือติดตั้งเบาะพิงมาจากโรงงานให้แบบนี้เลยแต่แต่ย้ำก่อนนะว่าอย่าไปคาดหวังว่าเบาะพิงเขาจะนุ่มนวลนะครับเหมือนเบาะแบบเบาะนั่งมอเตอร์ไซค์นะครับสเปคนี้นะครับจะไม่ได้ให้เบาะพิงแบบนุ่มมานะครับจะเป็นเบาะพิงที่เรียกว่ากันกระแทกดีกว่านะครับเบาะพิงกันกระแทกตัวนี้เพื่อกันไม่ให้หลังเราเนี่ยไปโดนมือจับมือจับตัวนี้เขาออกแบบมาให้ถือแบบนี้ นะครับถือแบบนี้อ่านั่นเองอ่าปลดล็อกครับ เอาตัวปี๊บออกจากรถก่อนนะครับไขกุญแจปลดล็อกนะครับ เดิมทีเนี่ยถ้าเป็น Outback นะครับเราจะดึงสลักขึ้นมาอย่างนี้นะครับแต่ตัวนี้เราใช้วิธีการหมุนครับปึ๊บ อ่าดูอีกทีนะไขกุญแจปลดล็อกหมุนปึ๊บแล้วยกปี๊บขึ้นนิดเดียวอ่ายกขึ้นนิดเดียวแล้วดึงถอยหลังนี่ นะครับอย่างที่บอกมาสามารถหิ้วแบบนี้ได้เลย นะอ่า ชุดนี้นะครับจริงๆแล้วเขาจะแถมถาดมาให้นะตอนนี้ยังแถมถาดอยู่นะแต่แต่ตัวปี๊บเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับเป็นระบบล็อก monokey ใช้ร่วมกับตัวถาด monokey แบบนี้ได้ อ่าถาดตัวนี้สั่งเพิ่มนะด้วยนะต้องสั่งเพิ่มนะครับถาดตัวนี้เป็นถาดอลูมิเนียมอ่า monokey ของ Givi อิตาลีเขานะครับรหัสของเขาคือ เอ็ม แปด สวยๆเท่ๆแบบนี้ นะฮะอ่ะดูด้านหน้าเอ่อดูเข้ามาใกล้นิดนึงนะครับแต่การที่เราจะเอาถาด Givi เอ็ม แปด มาวางบน rack ของ Tiger เลยโดยตรงไม่ได้นะครับทำไม่ได้ต้องอาศัย สินค้าหรืออุปกรณ์อีกหนึ่งรายการนะครับเราเรียกว่า rack ท้ายก็ได้หรือเราจะเรียกว่าเป็น adapter plate ก็ได้นะครับ plate adapter ตัวนี้เป็นงานของ Panther นะครับทำตรงรุ่นให้กับ Tiger คันนี้เลย นี่ฮะ เมื่อเรา plate เอา plate adapter เนี่ยยึดอยู่กับตัว rack ท้ายของรถแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเอาถาด monokey ตัวนี้มาวางอยู่ที่ ชุด plate adapter ชุดนี้ได้เลยนี่ฮะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปึ๊บ นี่นะครับให้เดือยตัวเนี้ย มันเข้าล็อกกับตัวปี๊บ ตามสไตล์ monokey แล้ว ล็อกเลยนี่ ถือเป็นกล่องปลดเร็วล็อกเร็วเลยอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียว โอเคตัว เอ็ม ที บี นะครับจะให้ฝาปิดกันน้ำมาให้ด้วยแบบนี้ อ่าตามมาตรฐานของ Givi เขาเลยสำหรับปี๊บอลูมิเนียมเขาจะให้ฝาปิดกันน้ำมาให้แบบนี้เลย นะครับอ่ะ ถัดมาอีกหนึ่งรายการก็จะเป็นในส่วนของชุดปี๊บข้างปี๊บข้างอย่างที่บอกว่าเขาเป็น Collection Alaska แต่เขาทำมาหน้าตาคล้ายๆกันนะครับตัว Collection Alaska ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวปี๊บข้างที่มีน้ำหนักเบาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อ่า เป็น อ่าปี๊บอิตาลีสเปค นะครับน้ำหนักเบาไขกุญแจปลดล็อกครับ เปิด เกลียวแล้วเก็บชุดล็อกก่อนแล้วก็ดึงเปิดฝาขึ้นได้เลยนี่ นะครับตัว Givi Alaska นะครับก็เรียกว่ามีฟังก์ชันพิเศษคือเป็นฟังก์ชันตัวพยุงก็ให้มาด้วยในเซ็ต นะครับเอาไว้ทำอะไรเอาไว้พยุงตัวปี๊บ เวลาที่เราปลดล็อกเขาจะยังมีชุดอีกเหล็กชุดคล้องอีกคล้องอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะคล้องกับตัว rack ไว้ นะครับและให้เราปลดตัวนั้นอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้งให้นะครับสำหรับคันนี้ อ่าปิดฝาครับ อ่าอีกจุดหนึ่งของปี๊บ Alaska นะครับข้อข้อข้อเด่นของเขาก็คือเรื่องของน้ำหนักเบาแล้วก็อ่าตัวฝาเนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่า เปิดได้กว้างนะครับเนื่องจากเขาเปลี่ยนบานพับตัวบานพับตัวนี้เนี่ยเป็นบานพับแบบใหม่นะครับหนา โดยที่ไม่มีสายรั้งฝานะครับมันเลยทำให้สามารถที่จะเปิดตัวปี๊บได้กว้าง อ่าภายในของเขาก็ประมาณนี้ ไม่มี inner นะไม่มี inner ให้นะครับ ปิดฝาครับ เอ๊บอ่ากรณีที่เราต้องการเอาตัวปี๊บข้างออกจากตัว rack ข้างนะครับก็คือไขกุญแจ กดล็อกครับแล้วก็หมุนสลักตัวนี้ ปึ๊บนี่ดูอีกทีนะ หมุนสลักครับปึ๊บ อ่าโดยปกติแล้วเนี่ยตัวของชุด อ่า Alaska เนี่ยเขาจะมี ตัวขาอ่าเป็นเป็นเขาเรียกเป็นเส้นพลาสติก ชุดล็อกพลาสติก แล้วก็เกี่ยวไว้กับตัวปี๊บนะครับ เวลาที่เรากดปุ่ม ปุ๊บหมุนนะครับ ตัวปี๊บจะยังค้างอยู่แบบนี้นะครับ ให้เราเอาชุดเกี่ยวออกแล้วก็ดึงปี๊บขึ้นแบบนี้เลย สามารถที่จะหิ้วได้แบบนี้นะครับ ตัวหิ้วมือจับหิ้วตัวนี้ให้มาเลยจากโรงงาน หิ้วแบบนี้เลยนะครับ rack ข้างนะครับ เป็น rack ข้างของ Panther ทำตรงรุ่นให้กับเจ้า Tiger เก้าร้อย จี ที คันนี้นะครับ ยึดอยู่ตรงจุดสำคัญที่ทาง Triumph เขาแนะนำนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานร่วมกันกับ rack ศูนย์ได้เลยแบบนี้นี่ฮะ การมี rack ข้างแล้วขี่ในเมือง นะครับ ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคดูด้านท้ายครับพี่เอก ครับไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคอะไรเลยมุดได้ปกติ ถ้ามองในมุมนี้เนี่ย crash bar เนี่ยกว้างกว่า rack ข้างนะ นะครับ crash bar กว้างกว่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย อ่ะไหนๆเราถอดฝั่งนี้แล้วลองดูนะครับว่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เห็นให้เห็น shape หน่อยแล้วกันว่า ถ้าเอาปี๊บออกสองข้างแล้วขี่ใบบนใบเดียวจะประมาณไหนปึ๊บ นี่ฮะ อ่าประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าไม่เป็นอุปสรรคเลย โอเค แล้วก็มาอีกหนึ่งรายการที่ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับ ก็คือชุด slip-on นะครับ ปลายท่อ slip-on Akrapovic ตรงรุ่นนะครับ Tiger เก้าร้อย จี ที คันนี้ เสียงก็อาจจะดุดันหน่อยเหตุผลเพราะนะครับเขาเป็นเครื่องสามสูบนะเพื่อนนะ เพราะนั้นเสียงเนี่ยจะดุดันกว่าอ่า ท่อรุ่นอื่นๆนั่นเองนะครับ เปิบเครื่องหน่อย นี่ คันนี้ขี่แล้วก็รู้สึกเร้าใจนะครับ เบรกหน้าหลังนี่ให้ Brembo มาเลยนะ จากโรงงาน เข้ามาใกล้ๆนิดนึงประมาณนี้ประมาณนี้ เห็นโลโก้หน่อยนั่นแหละ one two three ถือว่าเร้าใจเลยทีเดียวกับเสียงท่อ Akrapovic เครื่องสามสูบนะครับของ Tiger เขา อ่ะเวลาใส่ปี๊บข้างก็อย่างที่บอกว่าเขาเป็นปี๊บข้างแบบใส่เร็วปลดเร็ว วางล็อกจบข่าวปิดกุญแจ นะครับ กุญแจสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นชุดเดียวกันแล้วไขสามใบได้ด้วยนะครับ สามารถสั่งเพิ่มเติมได้เพิ่มล็อก นี่ รอเท่ครบ จบแล้วออกเดินทางท่องเที่ยวได้เลย นี่ฮะอ่ะสวัสดีครับพี่ สนนราคานะครับ สนนราคาอ๋อเรามี fuse hub สำหรับคันนี้เราวาง fuse hub ไว้ด้วยนะครับ บริเวณนี้นะครับ เพื่อว่าจะได้ไม่เป็นภาระของแบตเตอรี่เวลาที่เราใส่อุปกรณ์เสริมที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง สนนราคาเซตนี้ทั้งเซตนะครับสำหรับสินค้าที่พูดไปทั้งหมดนำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ราคาเป็นรายละเอียดแต่ละรายการไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อสามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็เปิดดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็จะเห็นรายละเอียดแต่ละรายการ แล้วเราก็ทำรวมราคาไปให้ด้วยว่าคันนี้ทั้งวัดทั้งคันเนี่ยรวมแล้วมูลค่าทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่องของเฟซบุ๊กนะครับของชื่อร้านเรา Touring Edition ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เพิ่มเติมเช่นกันนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ซอยงามวงวาน ยี่สิบสาม นะครับ หน้าวัดวงขวัญประตูที่สองนะ ถ้าเข้าไปใน Google ก็พิมพ์คำว่า Touring Edition ได้เลยนะครับ ก็จะพามาเลยถูกๆแน่นอน เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเจ้าของร้านชื่อโดกำลังพูดอยู่นี่แหละครับนะครับผมเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนั้นด้วยนะ สิบโมงเจอกันได้นะครับ ถึงสามทุ่มนะครับ แต่แนะนำให้นัดหมายจองคิวสั่งของกันก่อนนั้นเพื่อนนะ หรือสามารถที่จะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับ พูดคุยปรึกษารายละเอียดในการแต่ง setup รถให้เป็น touring แบบนี้ก่อนได้นะครับ โอเค ขอบคุณลูกค้าที่ดูสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ มีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ